อู้ ได้เสีย
เป็นแค่เลย
ไปเอา ไปเอา พุ้นน่ะ โอ้ย เอาคักๆ ไก่เคียก็มีกระพ้องพุ้นน่ะ แล้วไปเอา เอาเก็บ
พุ่น ฮอดพุ่น เอาพุ่น
เออ นั่นละ อู้ หมาน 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 เนี่ย เก็บพุ่นน่ะ โอ้ มาถึงหม่องแล้ว เอา เก็บเอา พุ่น พุ่น หลายพุ่นน่ะ
พุ่น เบิ่งดู
โอ้ มันพืชด้วยพุ่นน่ะ ไป เบิ่ง เบิ่ง ไปเก็บเอา นี่กระคุเต็มแล้ว เฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ เออ เฮ็ดจั่งใดครับ
ไปเสียตัว
แก้เสียใส่บ่
เออ เอาอีด่านยุ่งแมวมีกันยุ่ง
อ๋อ เดี๋ยวแก้ใส่ให้ก็ได้ดอก
ของอีด่าน
เต็มๆ เลย เออ เยอะ ไทบ้านอีสานเหนือครับ แซ่บๆ นัวๆ แท้ เดี๋ยวสิซุป เดี๋ยวสิแกงหลายอย่างอยู่ครับ เฮ็ดหยัง เมนูหยังเจ้า ย่อย ฮะ
ซุปเห็ด แกงเห็ด
เนี่ย เลียนแบบกันนี่ คือเฮ็ดเมนูอื่น เมนูหยัง
ผัด
ผัดติ ผัดเห็ด เออ เดี๋ยวสิผัด ผัดให้กินเด้อ สวัสดีครับ ผู้บ่าวไทบ้านอีสานเหนือครับ มื้อนี้สิหาเก็บเห็ด ครัวป่าจักหน่อยครับมื้อนี้ เข้าดงเข้าดอย จักว่าเป็นจั่งใดดอกมื้อนี้ เป็นหมอลำหมอลอย อยากสิเข้าดงเข้าดอยครับพี่น้อง ไปจัดไปครับ มาเดินป่าเดินดง ชมธรรมชาตินำกันครับ มันๆ เด้อ ตัวขายาวคักครับ เจออีกแล้วครับ สุดยอด นี่ นี่ครับ เป็นหมู่บักใหญ่เลยครับ พูน แม่นเบิดครับ ตั้งสาบลาบโอ้เต็มแน่กะคุนี่เดี๋ยวกลับบ้านไปเอา มาอีกกะคุมาใส่อีกแท้ครับ พุ่นน่ะ มันเบิด โอ้ มีครับ จื้อหมานครับโอ้โห เนี่ยแม่นเบิดครับ โอ้ หมานครับมือครับ ให้พุ่นอีกครับ มูด้วยครับ ถือว่าหมานครับมือครับถือว่าคุ้มเลยครับพุ่นเทิงพุ่น แม่นเบิดครับ เอ้ยสุดยอดครับหมาน ดีคนกายไปประมาณเกาหูไม่หยาบ มันบอกแง่ไม่ได้ จีดอกงามครับนี่มาแกงเสียบเลยครับนี่ โตน้ำเติบ แล้วครับ อุ้ย จะจือ เมื่อยครับ ก็ถือว่าได้กินสมอยากครับ โอ้ย เดินทางหลายกิโลครับเมื่อย พอแล้วล่ะ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ สุดยอดครับ กลับบ้าน ได้เฮ็ดซุปเห็ดครับ
ไป
โอ้ได้หลายเติบอยู่ครับค่อยๆที่ โอ้กระมังหนึ่งเลยครับ โอ้โอ้ โอ้ใส่รวยครับ
ผมอยากเลย <laughs> แต่อยากมันมากไป
เดี๋ยวไปเอาอีกรอบเจอเวลาอยู่ครับ สวยรวยเดี๋ยวสิไปเอาอีกอยู่ครับ ดอกนุ่มๆครับ น้องแกงแสบเลยนี่ นุ่มๆเลยบานพอดีเลย นี่พาแม่ไปเบิ่งก่อน เบิ่งอีกรอบ ไปครับเปลี่ยนหมวกใหม่แล้วยุ่งหลาย <laughs> มาปลาซองครับ ครับบรรยากาศดีขนาด ธรรมชาติครับ เดินป่าครับหาเห็ด เบิ่งรอบสองมีบ่บุ โอ้ แม่พี่แม่เต็มอยู่พี่ พุ่น แม่นเบิดพุ่นน่ะโอ้ฮอดลุ่มพุ่นครับขาวจากภาค เอาเป็นยังไงขึ้นนางโซโล่สั่น มาเถอะแม่ เมื่อยคือแท้ตัวนี้
หาไปเลยหากันตัว มึงฝ่ายก็รอ
ได้ปานใดเลยมึงเนาะ
ฝ่ายก็รอแหละนั่งกันตัว
โอ้ได้อยู่ ว่าฟ้ามันจะค่ำแล้ว
จากโมงแล้ว
น้ำมากินดู
เอา
โอ้ได้หลายกับสองคนแม่ลูก
ไปคู่นึงหมดละ
แต่ซ้ำมาหันแล้ว มันก็สั่นแท้
ไปพุ่นแล้วก็ลงไปพุ่นไปบ้าน
อู้ได้เสีย
ให้เป็นแค่แรกสิ
ไปเอาไปเอาคุณน่ะ
ผมเนี่ยผมเนี่ย
โอ้ยเอาคัก
ทุกคนสร้างคนเนี่ย
ไก่เคียกับมีกับพ่อมันแล้วไปเอาเข้าเก็บ
พุ่นพ่อพุ่นเอาพุ่น
เออละ อู้หมาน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  เนี่ย เก็บก่อนหน่อย โอ้ มาถึงหมองแล้ว เอาเก็บเอา บ่มีดปาดเอาเว้ยเอาเก็บเอา
มีตรงนี้
บนหอดลุ่มพุ่นน่ะย่างไปลุ่มพุ่นเลยทั้งนี้เก็บเอง
เอาเป็นผู้ที่
พุ่นน่ะ ใส่ซูมมันกันดู โอ้กล่องบ่ดี
เอาพุ่นเอาพุ่น
เออนะ
เอา
มัน โอ้ คักตัวใหญ่อ่อยนี่ ตาดีเว้ย เก็บเอาเก็บเอาโอ้ได้หลายแล้ว ม้วนวะใหญ่อ่อย
เอาพุ่น
พุ่นพุ่นพุ่นหลายพุ่นน่ะ
พุ่นมึงนู่น
โอ้มันเพื่อนดิพุ่นน่ะเฮ้ย เบิ้งเลยเบิ้ง คัก
พุ่นพ่อพุ่น
เก็บเอาเก็บเอาแม่นเบิดเลย บักหลาย โอ้ พุ่นน่ะ คักคักครับ โอ้
เนี่ยเราตีนี่ก็แม่น
เนี่ย เหยียบเนี่ยเจ้า เหยียบเห็ดเนี่ย
ก็รู้แล้วเก็บขลุ่มน่ะเห็นอะไรอยู่
เห็นแต่ว่ามือกล่องนี่ออกมางามมาเนาะ เก็บเอา เก็บเอา เอาใส่คู่นี้ ห่วยเที่ยงถิ่มแห้งเถอะตัวนี้มันก็แตกเบิดตัวเอาเก็บเอา นอบักใหญ่ผู้รู้ไว้ มืดบ่อยากของกินบ้านเฮา เก็บเอาเก็บเอา ดอกงามๆใหญ่ๆต้องยังซี่ โอ้ยมันมีคู่ใส่อีกแล้วไปเก็บเอา นี่ก็คู่เต็มเนาะยังไงล่ะนี่เฮ้ยยังไงครับ
ไปเสียตัวเสียออฟ
แก่เสียใส่บ่
เออเอามีการยุ่งแมวมีการยุ่ง
เอาเดี๋ยวแก่ใส่ให้ก็ได้ตกเอา
ของมีการยุ่ง
เก็บเอามันจะความนี่ คุณน่ะชัวร์ดู โอ้ยกำเหลียวเลยโอ้ ค่อยๆนะตัวเนาะ เนี่ย เดี๋ยวมาเก็บพี่ คู่มาเลยเด้อ เดี๋ยวโอ้ ดอกนุ่มๆบานพอดีเลยครับ
เอาเครื่องหอลุ่มเอา
แม่นเบิดแล้วนั่นอักลากอยู่
เนี่ย ถ้ามาเสียฟ้า
แกะเสียใส่เอา เต็มกะคุอะเนี่ย โอ้ ยังครับ คนละหลาย พุ่นน่ะ เต็มๆ เลย อย่าจื้อเย้ย ไทบ้านอีสานเหนือครับ แซ่บๆ นัวๆ แท้ เดี๋ยวสิซุป เดี๋ยวสิแกงหลายอย่างอยู่ครับ เฮ็ดหยัง เมนูหยังเจ้า ย่อย ฮะ
ซุปเห็ด แกงเห็ด
เนี่ย เลียนแบบกันนี่คือเฮ็ดเมนูอื่น เมนูหยัง
ผัด
ผัดติ ผัดเห็ด เออ เดี๋ยวสิผัด ผัดให้กินเด้อ ผัดนี่เต็มกะคุอาญะ เก็บใส่หมวก <laughs> ใส่หมวก ห่อหมวกกลับเด้อ หมวกเต็มก็สิห่อเสียแบบนี้ครับ โอ้ย มันเอากะคุมาหน่อย มาก็เต็มคุแม่ คุเฮาก็เต็ม ได้สองกะละมังพุ่นละนี่ มื้อนี้ คุมันคุน้อยๆ ใส่หมวกแล้วครับ นี่ครับ เห็ดนี่
ไก่เคีย
หายาก ไก่เคียมาไก่ป่า มีดเด้อล่ะ เห็ดปวกฟานครับ ดอกแดงๆ ใหญ่ๆ นี่ นี่หอมครับนี่ นี่เสียจีมัน งามเลยครับ ปวกฟาน เห็ดปวกฟาน นี่ละ แซ่บ บ่มีก็หยังใส่ดอกครับ ใส่หมวก <laughs> ว่าเสียวอีกกะ โอ้ย เมื่อยละ กลับบ้านดีกว่า มันบ่มีแนวใส่ละ ถือว่าโอเคครับมื้อนี้ อันอยู่บ้านอีกก็ได้เป็นกะละมังครับ นี่ตกอยู่ประมาณสองกะละมังครับ สองกะละมังไป เป็นไงย่อย ฮะ เมื่อยบ่
เมื่อยตัว
ม่วนบ่ล่ะ
ม่วน เมื่อย
เมื่อย ม่วนเมื่อย ไปเฮากลับบ้าน ไป คัก ล้นหมวก ล้นกะคุ โอ้ย คักแน่มื้อนี้ เราใส่กะซ่า โอ้ นี่มันแตกแล้ว นี่ละสายยางฮัดมันเด้ พอแล้ว คนได้หลายครับ โอ้โห สามสี่กันมั้งครับ บุ้ยฝีมือครับ มื้อนี้ครับผลงาน ไทบ้านอีสานเหนือเด้อ ครับ ได้ โอเคครับถือว่าหมานครับมื้อนี้โอ้หลายโลอยู่นี่ นี่ดอกงามๆครับ ใหม่ๆเลยไม่ต้องล้างแล้วครับ นี่อันนี้ล้างเทียตัวนี้ล้างไว้แล้วครับนี่ นี่หลายกิโลอยู่ มีดอกงามๆครับ
เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วก็จะว่าสิเฮ็ดเป็นซุปครับแม่ก็ว่าสิแกงหรือจั่งใดนี่แหละครับ อ๋อสำหรับคลิปนี้จั่งใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อบ่าวไทบ้านอีสานเหนือสวัสดีครับผม